คุณรู้สึกไงกับคนดูดบุหรี่ไฟฟ้าคะ
บุหรี่ยังมีควัน แต่ตัวหนูนั้นยังไม่มีใคร ช่วงนี้เห็นคนดูดเยอะเลยค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่ากลิ่นแล้วก็รสที่มันหอม แต่จริงๆแล้วมันก็อันตรายหมดนะคะ
ช่วงนี้เห็นวัยรุ่นดูดบุหรี่กันเยอะอาจจะเป็นแฟชั่นเท่ๆก็ได้มั้งคะ
คุณรู้สึกไงกับคนดูดบุหรี่ไฟฟ้า
ผมคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดาครับ แต่ถ้าให้เลือกก็คือเลิกดีกว่า เมียจะบอกเลิก ถ้าไม่บอกเลิกกับบุหรี่
คุณรู้สึกไงกับคนที่ดูดบุหรี่ไฟฟ้าคะ
เออรู้สึกว่าคนที่ติดบุหรี่เป็นมะเร็งนะคะ ติดมาเสี่ยงเป็นมะโรงนะคะ แต่ถ้าไงเลิกได้เลิกนะคะ
คุณรู้สึกไงกับบุหรี่ไฟฟ้าคะ
รู้สึกว่ากลิ่นก็หอมดีครับ แต่ลึกๆแล้วรู้สึกว่าเป็นอันตรายครับผม
คุณคิดยังไงกับบุหรี่ไฟฟ้าคะ
บุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคตินนะคะ นิโคตินเป็นพิษ แต่ถ้ากองทิพย์ขอสองค่ะ
คุณรู้สึกไงกับการดูดบุหรี่คะ
ชอบค่ะ
ไม่ใช่ คุณรู้สึกไงกับการดูดบุหรี่ไฟฟ้าคะ
อ่าส่วนตัวคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าถ้าดูดบุหรี่เนี่ยค่ะ ดีแน่นอนซีดค่ะ
เลิกสูบ
ลดเสี่ยง
คุณทำได้ค่ะ
การที่คนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยผมมองว่ามุมหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของแฟชั่น แล้วก็อาจจะได้รับข้อมูลที่ผิดๆมาว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะช่วยลดอันตรายจากบุหรี่ หรือให้ทำให้เราเลิกบุหรี่ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่ไม่จริงทีเดียวนะครับ บุหรี่ไฟฟ้าหลายท่านอาจจะมองว่าสูบไปแล้วเนี่ยได้รับสารที่เป็นพิษมากกว่าบุหรี่ธรรมดา ซึ่งมีสารพิษเนี่ยเป็นพันๆชนิดนะครับ แต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่าสารที่ได้รับจากบุหรี่ไฟฟ้านั้นก็มีอยู่ โดยเฉพาะมีการใส่สีใส่กลิ่นอะไรเข้าไปนะครับ ซึ่งท่านที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะทราบดีว่าคือว่ามีการใส่สีใส่กลิ่นอะไรเพื่อเพิ่มรสชาติ เพื่อทำให้ดูสูบแล้วเนี่ยมีรสชาติดีมากขึ้น สารพวกนี้นะครับที่อาจจะเป็นอันตรายได้ และที่สำคัญนะครับในต่างประเทศเนี่ยก็มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสามารถทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบได้ ซึ่งภาวะปอดอักเสบดังกล่าวเนี่ยสามารถเกิดได้อย่างเร็วกว่าที่จะสูบบุหรี่ธรรมดาด้วยซ้ำไปนะครับและปอดอักเสบเนี่ยอาจจะรุนแรงถึงอาจจะต้องให้ออกซิเจนต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู และมีผู้เสียชีวิตจากภาวะนี้ด้วยซ้ำไปครับถ้าสังเกตนะครับจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยมีแนวโน้มในการไปสูบบุหรี่ที่แบบดั้งเดิมเนี่ยลดลง ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่ามีความเข้าใจว่าสามารถที่จะทำให้เลิกบุหรี่ได้ อันนั้นก็เป็นคำกล่าวที่แบบว่าในส่วนของโฆษณาส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดท่านต้องตั้งใจที่จะเลิกบุหรี่ด้วยตัวท่านเองครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับการตั้งใจเลิกบุหรี่นั้นนะเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าควรจะใช้วิธีอื่นๆทำตามคำแนะนำของแพทย์ ซึ่งตอนนี้ก็มีการรณรงค์เรื่องของโครงการฟ้าใสที่มีการที่ทำให้เลิกบุหรี่ได้ครับ